พี่น้องเอ้ย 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 วันนี้ พี่น้องมวลชนคนดีของเรามารวมกันมารวมพลังกันที่หน้ารัฐสภา เพื่อที่จะ ส่งเสียงส่งข้อมูล ไปจนถึงไปถึงหน้าสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็สวนะครับให้ท่านได้รับรู้นะความ ความต้องการของประชาชน ว่าประชาชนนั้นต้องการสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาตินะเราไม่ต้องการสิ่งที่เป็นโทษต่อสังคมประเทศชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพรบ นิรโทษกรรมนะจริงๆแล้วเราเห็นด้วยกับพรบนิรโทษกรรมนะกับผู้ที่ขับเคลื่อนทางการเมืองโดยมุ่งหวังเพื่อให้ประโยชน์กับสังคมประเทศชาติแต่เราไม่เห็นด้วยกับนิรโทษกรรมนะที่รวมมาตราหนึ่งหนึ่งสองคนทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองทุจริตและอาญาร้ายแรงนะเพราะอะไรเราจึงไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมให้กับคนที่ทำผิดในมาตราหนึ่งหนึ่งสองทุจริตอาญาร้ายแรงเพราะว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นเป็นมาตราที่คุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยของเราซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเป็นสถาบันที่น่าเป็นความมั่นคงของประเทศเราแล้วก็เป็นประโยชน์สุขของสังคมประเทศชาติของเรานะ สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นพระองค์ได้น่าทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติและเป็นความมั่นคงของสังคมประเทศชาติดังนั้นจึงมีมาตราหนึ่งหนึ่งสองขึ้นมาเพื่อที่จะลงโทษผู้ที่จาบจ้วงล่วงละเมิดอาฆาตมาตร้ายสถาบันซ้อก่อนบอลทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ดังนั้นถ้า นักการเมืองนั้นทำการนิรโทษกรรมให้กับผู้ที่จาบจ้วงล่วงละเมิดอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นคนเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองเองพรรคพวกของนักการเมืองหรือใครๆก็ตามที่อาฆาตมาตร้ายซ้อก่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์เขาก็สามารถที่จะทำความชั่วนี้ได้นะก็ทำความชั่วนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ของเรานั้นถูกซ้อก่อนบ่อนทำลายนะถูกนะมุ่งอาฆาตมาตร้ายแล้วก็สั่นคลอนในที่สุดนะผลเสียก็จะเกิดกับสังคมประเทศชาติของเราเพราะฉะนั้นเราจึงไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมที่รวมมาตราหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหม เพราะงั้นเราไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะแล้วเราจะต่อต้านสุดชีวิตของเราถ้านิรโทษกรรมใดรวมความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นประชาชนคนดีทุกภาคส่วนเราต่อต้านสุดชีวิตเลยใช่ไหม ประเด็นที่สองนะคนที่ นะคนที่ทุจริตนะคนที่ทุจริตคอร์รัปชันคดโกงนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนใหญ่พวกที่ทุจริตคอร์รัปชันที่สร้างผลเสียให้กับสังคมประเทศชาติมากๆส่วนใหญ่จะเป็นพวกนักการเมืองเป็นส่วนใหญ่หรือผู้ที่รับใช้นักการเมืองนะพวกข้าราชการชั่วหรือนะกลุ่มที่มีส่วนเกี่ยวข้องกันนะก็จะทำทุจริตคอร์รัปชันถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะถ้ามีการนิรโทษกรรมเนี่ยไอ้คนทุจริตคอร์รัปชันมันก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มาหัวกันกับนักการเมืองแล้วก็ทำทุจริตคอร์รัปชันไปก็ไม่ต้องรับโทษรับภัยอะไรเลยเพราะฉะนั้นก็ทำการทุจริตคอร์รัปชันไปเรื่อยๆทุจริตคอร์รัปชันไปเรื่อยๆผลประโยชน์ก็จะเข้าสู่กับพวกที่ทุจริตคอร์รัปชันแต่ผลเสียก็จะเกิดกับสังคมประเทศชาติใช่ไหม ประเทศชาติของเราก็จะล่มจมใช่ไหม แบบนี้ทุโอ้โหทุจริตคอร์รัปชันก็เบ่งบานเลยเพราะไม่ต้องรับโทษใดๆเลยทำชั่วไปก็หัวกันกับนักการเมืองหรือนักการเมืองทำเองก็ตามพรรคพวกก็ตามก็ทำการนิรโทษกรรมไปเรื่อยๆแบบนี้บ้านเมืองก็เต็มไปด้วยคนทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหม บ้านเมืองก็พินาศชิบหายใช่ไหมประชาชนยากจนข้นแค้นลำบากใช่ไหม พวกนักการเมืองและพรรคพวกก็รวยเอารวยเอาใช่ไหม มั่นคงเอามั่นคงเอาใช่ไหม กลายเป็นพวกคนชั่วไม่ต้องรับโทษรับภัยอะไรแต่คนที่ต้องรับโทษรับภัยก็คือคนดีใช่ไหม แบบนี้บ้านเมืองก็พินาศกันหมดเลย รวมทั้งประเด็นที่สามนะประเด็นที่สามก็คือพวกที่นะทำผิดอาญาร้ายแรงนะเข็นฆ่าเบียดเบียนทำร้ายผู้อื่นอย่างนี้เป็นต้นอยากข่มเหงใครอยากทำร้ายใครถ้ามีตัวเองเป็นนักการเมืองหรือเป็นพรรคพวกนักการเมืองหรือเชื่อมโยงกับพวกนักการเมืองก็ให้นักการเมืองนิรโทษกรรมให้แบบนี้อยากไปข่มเหงเข็นฆ่าทำร้ายใครก็ได้ใช่ไหม บ้านเมืองเราก็เต็มไปด้วยความเดือดร้อนเต็มไปด้วยคนข่มเหงใช่ไหม แล้วบ้านเมืองจะอยู่เย็นเป็นสุขได้อย่างไร ถ้านิรโทษกรรมรวมสามอย่างนี้รวมความผิดสามอย่างนี้เข้าไปด้วยบ้านเมืองเรานั้นมีแต่ความเดือดร้อนพินาศชิบหายใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเราต่อต้านอย่างยิ่งนะสำหรับการนิรโทษกรรมที่รวมความผิดสามอย่างดังกล่าวข้างต้นประชาชนคนไทยจึงมาส่งเสียงส่งข้อมูลถึงนักการเมืองในรัฐสภาขอให้ท่านนั้นอย่าทำความพินาศชิบหายให้กับสังคมประเทศชาติเพราะนั่นไม่ใช่หน้าที่ของท่านใช่ไหม หน้าที่ของท่านคือทำประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติใช่ไหม ถ้าท่านทำสิ่งที่เป็นโทษกับสังคมประเทศชาติท่านก็ผิดจริยธรรมร้ายแรงใช่ไหม ท่านก็ผิดหนึ่งห้าเจ็ดใช่ไหม เพราะฉะนั้นท่านอย่าทำความชั่วเหล่านี้ถ้าท่านทำความชั่วเหล่านี้นะ ประชาชนมาบอกแล้วถ้าท่านทำความชั่วเหล่านี้นั้นนะทางพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าความผิดของท่านนั้นจะรุนแรงเป็นทวีคูณใช่ไหม แต่ถ้าท่านทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาตินะประโยชน์สุขบุญกุศลก็เป็นของท่านและเป็นของสังคมประเทศชาติความอยู่เย็นเป็นสุขก็เป็นของทุกชีวิตใช่ไหม ดังนั้นเราจึงเห็นด้วยนะกับการนิรโทษกรรมนะในการขับเคลื่อนทางการเมืองที่มุ่งหมายจะให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติโดยไม่รวมความผิดไม่รวมนิรโทษกรรมความผิดในมาตราหนึ่งหนึ่งสองทุจริตและอาญาร้ายแรงนั้นน่าเราสนับสนุนอย่างยิ่งเลยใช่ไหม ขอให้ท่านทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติก็จะเป็นประโยชน์ทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่านที่สมบูรณ์ทั้งทางโลกทางธรรม ส่วนในเรื่องของนา กาสิโนนั้นนะการที่ท่านถอนกาสิโนออกจากนะพรบนะออกจากการที่จะทำให้ถูกกฎหมายนั้นอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีเราสนับสนุนอย่างยิ่งเลยใช่ไหม แต่ถ้าเอากาสิโนเข้ามาเราต่อต้านสุดชีวิตเลยใช่ไหม เพราะนั่นเป็นพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นอบายมุขเป็นหัวหน้าของความหายนะใช่ไหม ทำลายเศรษฐกิจและสังคมอย่างยิ่งเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราไม่เอากาสิโนการที่ท่านถอนกาสิโนออกจากนะการที่จะบรรจุเข้าไปเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายนั้นเราสนับสนุนอย่างยิ่งเลยใช่ไหม ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตามที่นะเอาสิ่งที่เลวร้ายออกไปจากสังคมประเทศชาติเอาสิ่งที่ดีเข้ามาในสังคมประเทศชาติเราเห็นด้วยใช่ไหม อ่าก็ขอขอบคุณในส่วนดีที่ทางรัฐสภากำลังดำเนินการอยู่และส่วนใดที่เป็นส่วนที่ไม่ดีนั้นเราก็จะต่อต้านสุดชีวิตเลยใช่ไหม และขอขอบคุณพี่น้องมวลชนคนดีทุกท่านที่มาหลอมรวมพลังกันต่อต้านสิ่งเลวร้ายส่งเสริมสิ่งที่ดีงามณที่นี้ครับขอบคุณครับ